อันต่อไปนะครับก็คือเรื่องเกี่ยวกับปฏิกิริยาหลายขั้นเนาะปฏิกิริยาหลายขั้นก็คือที่เราเรียนมาก็คือมันมันมีการเปลี่ยนแปลงหลายรอบนั่นเองหรือเกิดหลายๆขั้น แล้วก็สุดท้ายจนจะได้ผลิตภัณฑ์ขึ้นมานั่นเอง กราฟก็จะเป็นอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับ ก็คือยืดยักๆแบบนี้ ซึ่งรอบเดียวที่เราเรียนก็คือมันมีแค่ลูปเดียวก็คือเป็นปฏิกิริยาที่แบบ เปลี่ยนเสร็จสิ้นเลยก็คือจากจากเริ่มต้นกลายเป็นสารตั้งต้นกลายเป็นผลิตภัณฑ์ได้เลย แต่ว่าในในสารในในปฏิกิริยาหลายขั้นเนี่ยมีลูปอย่างเงี้ยนะเราก็จะเห็นได้ว่าสาร A เนี่ยจะถูกเปลี่ยนทำปฏิกิริยากลายเป็นสาร B ก่อน จากนั้นสาร B ตัวนี้ก็จะทำปฏิกิริยาเนาะทำปฏิกิริยาเกิดปฏิกิริยากลายเป็นสาร C บวกสาร D ก่อน จากนั้นสาร C กับสาร D เนี่ยทำปฏิกิริยากันต่อกลายเป็นสาร E นั่นเองประมาณนี้นะครับ นั่นก็คือกว่าที่ A จะถูกเปลี่ยนเป็น E เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ สาม ขั้นตอนแบบนี้นั่นเองเนาะมี สาม เขาแสดงว่ามีเกิดปฏิกิริยา สาม ครั้งนั่นเอง ซึ่งปฏิกิริยาเนี่ยมี สาม ตอนใช่ไหมนั่นก็คือตอนที่ หนึ่ง ขั้นที่หนึ่งเนี่ยปฏิกิริยาก็คือจาก A เปลี่ยนไปเป็น B เนาะซึ่งปฏิกิริยาที่ A ไปเป็น B เพราะฉะนั้นพลังงานก่อกำมันของมันก็คือตั้งแต่ผลิตภัณฑ์สารตั้งต้น A ไปจนถึงใช่ไหมไปจนถึงสารขาวตัวนี้คือ อี เอ หนึ่ง นั่นเองเนาะเป็น อี เอ หนึ่ง อี เอ หนึ่ง มีค่าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ยนั่นก็คือตอนนี้คือ เก้าสิบ ใช่ไหม เก้าสิบ เพราะฉะนั้นมันก็คือ เก้าสิบ ลบ ยี่สิบ เนาะก็คือ เจ็ดสิบ กิโลจูลนั่นเอง จากนั้นอ่า เดลต้า H เดลต้า H ของ เดลต้า H หนึ่ง มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เดลต้า H หนึ่ง ก็คืออยู่ตรงนี้ใช่ป่ะผลต่างของผลิตภัณฑ์กับสารตั้งต้นของ E เดลต้า H หนึ่ง เดลต้า H หนึ่ง ก็จะต้องมีค่าเท่ากับอะไรเอ่ยเดลต้า H หนึ่ง ห่างกันอยู่อ่ายี่สิบนั่นเองเนาะก็คือ สี่สิบลบยี่สิบ ได้ ยี่สิบ กิโลจูลอ่ะจากนั้นมาดูในปฏิกิริยาขั้นที่สองขั้นที่สองใช้สีเขียวแล้วกันขั้นที่สองก็คือ B เปลี่ยนไปเป็น C บวก D ใช่ไหม B เปลี่ยนไปเป็น C บวก D เพราะฉะนั้นสารในในในตัวนี้ก็จะต้องวัดจาก B ขึ้นไปหาสารขาวตัวนี้อันนี้คือ อี เอ สอง นั่นเองเนาะ อี เอ สอง ตัวนี้ อี เอ สอง มีค่าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ยเจ็ดสิบลบสี่สิบใช่ไหมเพราะตัวนี้คือเจ็ดสิบเนาะเจ็ดสิบลบกับสี่สิบตรงนี้นะห่างกันก็คือสามสิบกิโลจูลนั่นเอง สามสิบ กิโลจูล Delta H Delta H ก็ต้องเป็นความแตกต่างของสารตั้งต้นก็คือ B กับผลิตภัณฑ์ C บวก D ตรงนี้นั่นเองเนาะ ตรงนี้แสดงว่า Delta H ตรงนี้ก็มีค่าเท่ากับ ยี่สิบ กิโลจูลเหมือนกัน Delta H สอง ตรงนี้นั่นเองเนาะ อ่ะ ต่อมาที่ขั้นที่ ขั้นที่สาม ขั้นที่สาม ใช้สีม่วงแล้วกัน ขั้นที่สามเนี่ยเนาะ ขั้นที่สามก็คือ C บวก D เปลี่ยนเป็น E นั่นเอง เปลี่ยนเป็น E เนาะ อ่ะ แสดงว่าพลังงานก่อกัมมัน คือตั้งแต่ฐาน C จนถึงตรงนี้นั่นเองเนาะ อันนี้คือ อี เอ สาม นั่นเอง อี เอ สาม ก็ต้องมีค่าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย ห้าสิบลบยี่สิบ ใช่ป่ะ ก็คือ สามสิบ กิโลจูลนั่นเอง เพราะฉะนั้น Delta H สาม ก็คือผลต่างของสองอันนี้เนาะ อันนี้คือ Delta H สาม ตรงนี้นั่นเองเนาะ ก็คือ ยี่สิบ กิโลจูลเหมือนกัน ยี่สิบ กิโลจูลนั่นเองนะ เพราะฉะนั้นปฏิกิริยารวม ปฏิกิริยารวมก็คือรวมปฏิกิริยาทั้งหมดนั่นเองเนาะ ปฏิกิริยารวมก็คือปฏิกิริยานี้ก็คือจาก A เปลี่ยนไปเป็น E แต่ว่าเกิดสามขั้นใช่ป่ะ อี เอ อี เอ ของปฏิกิริยาใช้ อี เอ ที่มากที่สุด มากที่สุดในนี้ก็คือ อี เอ หนึ่ง ใช่ไหม อี เอ ที่เป็นตัวกำหนดปฏิกิริยา เพราะฉะนั้น อี เอ ตรงนี้มีค่าเท่ากับ เจ็ดสิบ กิโลจูลเนาะ อี เอ ของปฏิกิริยา Delta H Delta H ให้หาผลต่างของสารตั้งต้นและผลิตภัณฑ์ Delta H สารตั้งต้นก็คือ A ใช่ไหม ผลิตภัณฑ์สุดท้ายก็คือ E A กับ E ห่างกันเท่าไหร่ A กับ E ห่างกันเท่าไหร่ อันนี้คือ Delta H รวมเนาะ Delta H รวมอยู่ตรงนี้นั่นเอง Delta H รวมก็คือ A กับ E ห่างกันอยู่ ยี่สิบ กิโลจูล เพราะฉะนั้นปฏิกิริยานี้มีการเป็นบวกหรือเป็นลบเอ่ย เป็นบวกใช่ไหม แสดงว่าปฏิกิริยานี้เป็นปฏิกิริยาชนิดดูดพลังงานนั่นเอง โอเค โอเคนะ อันนี้คือปฏิกิริยาหลายขั้นตอน เดี๋ยว เขียนผิดนะฮะ อันนี้ไม่ใช่ย้อนกลับนะ เป็นปฏิกิริยาไปข้างหน้านะ คุณเจนเขียนผิด ไปข้างหน้า อันนี้ไปข้างหน้า ไปข้างหน้า ไปข้างหน้า อ่ะ เขียนผิด เขียนผิด อ่ะ เอาใหม่ อันนี้เป็นย้อนกลับนะ ย้อนกลับ ย้อนกลับ มาดูปฏิกิริยาย้อนกลับ คำว่าปฏิกิริยาย้อนกลับก็คือจากผลิตภัณฑ์ กลับมาเป็นสารตั้งต้น นั่นก็คือจาก E กลับมาเป็น A นั่นเองเนาะ จาก E กลับมาเป็น A เนี่ยมีกี่ขั้นก็ต้องเป็น สาม ขั้นเหมือนเดิม ใช่ไหม ก็เป็น สาม ขั้นเหมือนเดิม ก็คือมีสามลูป แต่ อี เอ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงไปใช่ไหม เรามาดูว่าปฏิกิริยาย้อนกลับเนี่ยจะต้องมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นปฏิกิริยาย้อนกลับในขั้นที่หนึ่ง ในขั้นที่หนึ่งของมันเนี่ยก็คือขั้นที่ E เนาะ E กลับมาเป็น C บวก D นั่นเอง E กลับมาเป็น C บวก D พลังงานของมันก็คือจาก E จนถึงตรงนี้เนาะ มีค่าเท่ากับ สิบ กิโลจูล เดลต้า H ก็คือผลต่างพลังงานตรงนี้ใช่ไหม เดลต้า H หนึ่ง ตรงนี้ นี่ เอ หนึ่ง เนาะ เดลต้า H หนึ่ง เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็มีค่าเท่ากับ ยี่สิบ กิโลจูล เดลต้า H เป็นบวกเนาะ เมื่อกี้ลืมเขียนบวกเขียนลบหรือเปล่า โอเค เมื่อกี้ลืมเขียนบวกเขียนลบ อ่ะ ตะกี้ A ไป B A ไป B A ไป B เป็นการดูดพลังงาน เพราะฉะนั้น เดลต้า H ก็ต้องเป็นบวก นี่เป็นบวกเนาะ ต่อมาขั้นที่สอง E เป็นลบ ใช่ไหม E เป็นลบ ขั้นที่สาม E เป็น A เป็นบวก นั่นเอง อ่ะ อ่ะ มาดูปฏิกิริยาย้อนกลับเนาะ ปฏิกิริยาย้อนกลับใหม่ ดูในขั้นที่สอง ในขั้นที่สอง ในขั้นที่สองนั้น เดลต้า H อ่า ในขั้นที่สองก็คือ C บวก D เปลี่ยนกลับไปเป็น B ใช่ไหม ผลต่าง อ่า อันนี้คือ อี เอ สอง ใช่ป่ะ อี เอ สอง อี เอ สอง คือจากฐานของผลิตภัณฑ์ อ่า จากสารตั้งต้น จนถึงสันเขา ก็จะมีค่าเท่ากับ ยี่สิบ กับ เจ็ดสิบ ลบ เจ็ดสิบ ลบ ยี่สิบ ใช่ไหม ก็คือ ห้าสิบ กิโลจูลนั่นเองเนาะ แล้วก็ เดลต้า H สอง เดลต้า H สอง ก็คือผลต่างของตรงนี้ เดลต้า H สอง ก็คือ ยี่สิบ กิโลจูล เป็นบวก เดี๋ยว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  E ไป ซี ดี ตรงนี้ก็ต้องเป็นลบสิ ตรงนี้ก็ต้องเป็นลบเนาะ เป็นลบ เพราะว่ามันเป็นย้อนกลับไง ย้อนกลับ อ่ะ จากนั้นขั้นที่สาม ในขั้นที่สาม ในขั้นที่สาม ในขั้นที่สามก็คือ C อ่ะ ไม่ใช่ B เปลี่ยนกลับไปเป็น A ใช่ไหม B เปลี่ยนกลับไปเป็น A เพราะฉะนั้น อ่ะ อี เอ อี เอ ก็ต้องเป็นตรงนี้จนถึงตรงนี้นั่นเองเนาะ อันนี้คือ อี เอ สาม อี เอ สาม แต่ A สาม อี เอ สาม มีค่าเป็น อ่า เจ็ดสิบ เอาไม่ใช่ เก้าสิบ ลบสี่สิบ ก็คือ ห้าสิบ กิโลจูล แล้วก็ อ่า เดลต้า H เดลต้า H ก็คือเป็น เป็นลบใช่ไหม เป็นลบ ลบเท่าไหร่ ลบยี่สิบกิโลจูลนั่นเอง ปฏิกิริยารวมก็คือ ปฏิกิริยารวมก็คือจาก E มาเป็น A นั่นเองเนาะ อี เอ ก็คือเอาที่มากที่สุดใช่ไหม มากที่สุดอยู่ที่ไหนเอ่ย มากที่สุดอยู่ที่ ห้าสิบ กิโลจูลใช่ไหม แสดงว่า ห้าสิบ มันเท่ากันสองที่อ่ะ ก็เอามันสักอันหนึ่ง ห้าสิบ กิโลจูลนั่นเองเนาะ แล้วก็ delta H delta H อ่า ของปฏิกิริยารวมมีค่าเท่ากับจาก E ก็ต้องดูจาก E กับ A ใช่ไหม E กับ A รวมห่างกันเท่ากับเท่านี้ใช่ป่ะ ก็คือ ยี่สิบ กิโลจูลนั่นเอง แสดงว่า delta H รวมก็คือ ยี่สิบ กิโลจูล เป็นบวกหรือเป็นลบเอ่ย ผลิตภัณฑ์น้อยกว่าใช่ไหม ก็ต้องเป็นลบนั่นเองโอเคนะ โอเคเนาะ ถูกต้องแล้ว อ่ะ เป็นการคายพลังงาน อ่ะ มาดูปฏิกิริยานี้บ้าง ดูซิว่า อ่ะ ถ้าเป็นแบบนี้ มันจะมีปฏิกิริยากี่ขั้น แล้วก็มีอะไรบ้างเกิดขึ้นเนาะ อ่ะ มาเติม ก็คือจาก A อันนี้ปฏิกิริยาไปข้างหน้าก่อนเนาะ อีกอันเป็นย้อนกลับใช่ไหม ใช่ อ่ะ ปฏิกิริยาไปข้างหน้า ก็คือขั้นที่หนึ่ง ก็คือจาก A เปลี่ยนไปเป็น B ใช่ไหม A ไปเป็น B ก่อกำมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม อี เอ หนึ่ง อี เอ หนึ่ง มีค่าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย นั่นก็คือ สี่สิบ กิโลจูลใช่ไหม อ่ะ มาดู อี เอ ขั้นที่สองก็คือจาก B กลายเป็น C ใช่ป่ะ ขั้นที่สามก็คือจาก C กลายเป็น D ขั้นที่สี่ ขั้นที่สี่ก็คือจาก D กลายเป็น E บวก F นั่นเองเนาะ อ่ะ มาดู delta H ของแต่ละตัว delta H ตรงนี้ก็ต้องอยู่เท่ากับเท่านี้ใช่ไหม delta H ตรงนี้ก็ต้องเท่ากับ อ่ะ ไม่ใช่ delta H อี เอ มันก็ต้องเท่ากับเท่านี้ อี เอ อันนี้ อี เอ หนึ่ง อันนี้ อี เอ สอง อี เอ สอง เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย เจ็ดสิบ ลบ สามสิบ ใช่ป่ะ เพราะตัวนี้ เจ็ดสิบ อันนี้ สามสิบ ใช่ไหม เจ็ดสิบ ลบ สามสิบ ก็คือ สี่สิบ กิโลจูล เหมือนกัน ขั้นที่สาม อันที่สามเนี่ย ก็คือ เก้าสิบ ลบกับ ห้าสิบ ก็คือ สี่สิบ กิโลจูลเหมือนกัน เนาะ ส่วนอันสุดท้าย อี เอ สุดท้าย อี เอ สี่ อี เอ สี่ มีค่าเป็น เจ็ดสิบ ลบ ยี่สิบ ก็คือ ห้าสิบ กิโลจูล ใช่ไหม เพราะฉะนั้น อี เอ รวม อี เอ รวม ก็คือเอามากที่สุดก็คือ ห้าสิบ กิโลจูล นั่นเอง หมายความว่าปฏิกิริยานี้ใส่พลังงานไปแค่ ห้าสิบ กิโลจูล เนาะ อี เอ ของปฏิกิริยาคือ ห้าสิบ อี เอ ที่ใช้ในการกำหนดค่าปฏิกิริยาคือ ห้าสิบ กิโลจูล นั่นเองนะครับ แล้วก็ปฏิกิริยารวมก็คือ A A เปลี่ยนเป็น E บวก F เนาะ อ่ะ แล้วก็ delta H delta H R delta H หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ delta H รวมเนาะ delta H หนึ่ง ก็คือ A กับ B ห่างกันเท่าไหร่ เอา B ตั้งลบ A ใช่ไหม B ก็คือ สามสิบ ลบกับ A หกสิบ ก็คือลบสามสิบใช่ไหม ลบสามสิบ กิโลจูลนั่นเอง แล้วก็มาส่วนที่ delta H สอง delta H สอง ก็คือ บวกเนาะ เป็นบวก ยี่สิบ ยี่สิบ กิโลจูล delta H สาม delta H สาม delta H สาม คือผลต่างตรงนี้เนาะ สองอันนี้ สองอันนี้ นั่นก็คือเป็นลบใช่ป่ะ ติดลบ ติดลบ R หกสิบ ใช่ไหม สิบ เออ สามสิบ สิ สามสิบ กิโลจูล ติดลบ สามสิบ แล้วก็ R delta D กับ E ตรงนี้ อ่ะ ในส่วนตรงนี้ อันนี้คือ delta H สี่ delta H สี่ ตรงนี้มีค่าเป็น ยี่สิบ เป็นบวก ยี่สิบ กิโลจูล แล้วก็ผลิตภัณฑ์กับสารตั้งต้น มีความห่างกันอยู่ที่ A ใช่ไหม A กับ D ไม่ใช่ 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 A อยู่ตรงนี้ A อยู่ตรงนี้ E กับ F อยู่ตรงนี้ อันนี้ A ใช่ไหม A อยู่ตรงนี้ E กับ F อยู่นี่ แสดงว่าห่างกันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม แสดงว่า สองอันนี้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย นั่นก็คือติดลบ ยี่สิบ กิโลจูลนั่นเอง โอเคนะ อันนี้คือปฏิกิริยาไปข้างหน้า เนาะ ของสี่ขั้นของปฏิกิริยารวมนี้นั่นเอง อ่ะ มาดูในด้านของปฏิกิริยาย้อนกลับบ้างเนาะ ย้อนกลับ ย้อนกลับก็คือย้อนกลับไปเป็นแบบนี้นะ ย้อนกลับก็คือ E บวก F กลายเป็น A นั่นเองเนาะ อ่ะ ปฏิกิริยาย้อนกลับมีกี่ขั้น ก็คือเอาขั้นที่ หนึ่ง ขั้นที่สอง ขั้นที่สาม แล้วก็ขั้นที่สี่เนาะ ขั้นที่หนึ่งก็คือ E บวก F เปลี่ยนเป็น D ใช่ไหม ขั้นที่สองก็คือ D เปลี่ยนเป็น C ขั้นที่สามก็คือ C เปลี่ยนเป็น E แล้วก็ขั้นที่สี่ก็คือ B เปลี่ยนเป็น A ปฏิกิริยารวมก็คือ E บวก F เปลี่ยนไปเป็น A นั่นเอง อ่ะ มาดู อี เอ หนึ่ง อยู่นี่เนาะ อี เอ สอง อยู่ตรงนี้ใช่ไหม อี เอ สาม อยู่ตรงนี้ อี เอ สี่ อยู่ตรงนี้นั่นเอง อันนี้คือหนึ่ง อันนี้คือสอง อันนี้คือสาม อันนี้คือสี่ อ่ะ อี เอ หนึ่ง ก็คือเท่าไหร่เอ่ย เดี๋ยวนะ รู้สึกว่าผิดหรือเปล่าอ่ะสมมติสมมติสมมติว่าอันนี้มันอยู่มันอยู่ที่ตรงนี้พอดีนะเจ็ดสิบอ่ะเจ็ดสิบลบกับสี่สิบอันนี้แสดงว่าอันนี้คือสามสิบกิโลจูลเนาะ delta H ห่างกันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม delta H ห่างกันอยู่ตรงนี้มีค่าเท่ากับติดลบยี่สิบกิโลจูลนั่นเองเนาะ D ไป E สองในส่วนที่สองก็คือสิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบกิโลจูลใช่ไหม delta H delta H ห่างกันอยู่เท่าไหร่เอ่ยก็คือสามสิบแต่เป็นบวกใช่ไหมบวกสามสิบกิโลจูลนั่นเองเนาะอ่าต่อมา C ใน delta H สาม delta H สามตัวนี้มีค่าเท่ากับไม่ใช่ delta H ทำไมพูดเดี๋ยว delta H วะอ่าเป็น อี เอ สาม อี เอ สามอ่ะ อี เอ สาม มีค่าเท่ากับยี่สิบเนาะยี่สิบกิโลจูลนั่นเองแล้วก็ delta H สาม delta H ห่างกันตรงนี้ก็คือยี่สิบเหมือนกันเป็นลบยี่สิบกิโลจูลที่ติดลบเพราะว่า B B มาอยู่ต่ำกว่า C นั่นเองเนาะต่อมา B เปลี่ยนไปเป็น A เซม delta H ก็คือสิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบกิโลจูลนั่นเองแล้วก็ delta H ห่างกันอยู่ที่สามสิบใช่ไหมแต่ว่า A อยู่ข้างบนก็ต้องเป็นบวกสามสิบกิโลจูลนั่นเองแสดงว่า อี เอ ของปฏิกิริยานี้อยู่ที่เจ็ดสิบเนาะเจ็ดสิบกิโลจูลนั่นเองเนาะแล้วก็แล้วก็อ่า delta H delta H ก็คืออ่าเป็นผลรวมของเอาเอา E delta H ทั้งหมดมารวมกันก็ได้หรือหาความแตกต่างระหว่าง A กับอันนี้ก็ได้ A กับตรงนี้ตรงเนี้ย A กับตรงนี้เนาะ A กับตรงนี้ห่างกันเท่าไหร่เอ่ยก็คือห่างกันยี่สิบใช่ป่ะยี่สิบ ยี่สิบส่วน R A เนี่ยอยู่สูงกว่า E F เนาะเป็นบวกแต่ตอบบวกยี่สิบกิโลจูลนั่นเองเนาะหวังว่าปฏิกิริยาหลายขั้นนี้คงไม่ยากเนาะเดี๋ยวลองทำแบบไปไปข้างหน้าแล้วก็ย้อนกลับเนาะทำแบบครูเลยนะบอกแบบว่ากี่ขั้นแล้วก็เป็นปฏิกิริยารวมแบบเนี้ยแบบที่ทำเป็นตัวอย่างนี้นะครับในสองข้อนี้นะอ่ะมีสองข้อคือข้อหนึ่งแล้วก็ข้อสองนั่นเองเนาะทำในสมุดเหมือนเดิมถ่ายรูปแล้วก็ส่งนะครับ